สวัสดีนะทุกคน คุณเขามีแวะไปหาพี่แมนนะ เราก็บอกว่าคิดถึงมาก
ฮัลโหล สวัสดีครับพี่แมน แม่ดีครับแม่ แม่ดีจ้า ดีจ้า สบายดีบอ
แล้ววันนี้คือบอกว่าพาพี่แมนไปซิ่งนะ ไม่แน่ใจว่ามีคอนเทนต์หรือเปล่านะทุกคน ถ้ามีก็คงดีเหมือนกันนะ แล้วคุณเขาก็กลับบ้านมาอยู่กับลูกสาวนะทุกคน ส่วนอันนี้คือคุณเขาคงคุยกับเพื่อนนะทุกคน แล้วก็มีโชว์รูปตอนเด็กด้วย คุณเขาคือทรงอย่างแบดตั้งแต่เด็กเลยนะ ว่าไม่ได้นะ แล้ว CEO ไนล่าก็รอดูบอลกับคุณพ่อไม่ไหวนะทุกคน ขอนอนก่อน แล้วเวลานอนคุณเธอก็คือเหมือนเด็กน้อยจริงๆ น่ารักมาก แล้วบอลเมื่อคืนคือแมนยูแพ้นะทุกคน ส่วนคลิปนี้จบแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย